เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะนุกยืนอยู่ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเราค่ะร้านนี้นะคะมีฟิล์มกรองแสงเอาไว้รับรองคุณลูกค้าภายใต้แบรนด์ Hi-Kool และ Super Hi-Kool ค่ะตั้งอยู่ถนนเกษตรนวมินทร์เป็นร้านไหนไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากร้าน Super Film ค่ะและตอนนี้นุกอยู่กับคุณเจมส์ค่ะสวัสดีค่ะคุณเจมส์
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ก็ ดีครับลูกค้าตอบรับดีมากเลยครับผลิตภัณฑ์ดีครับผม
อืม โอ้โหขอบคุณมากค่ะแอบได้ยินคำว่าผลิตภัณฑ์ดีต้องบอกว่าคุณเจมส์เป็นตัวแทนจำหน่ายมากี่ปีแล้วคะ
ใช่ครับ ประมาณห้าปีแล้วครับ
อืม
ใช่ตั้งแต่สาขาแรกจนสาขานี้สาขาที่สอง
สาขาที่สองแล้วแล้วก็แว่วๆว่าจะมีสาขาถัดไปอีกนะคะคุณผู้ชม
ผลิตภัณฑ์ดีแล้วแล้วก็บริการก็ต้องดีเพื่อส่งมอบงานที่ดีให้ลูกค้าด้วยซึ่งเราก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้อยู่แล้วแล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีมาตรฐานการดูแลหลังการขายของทาง
อืม
Hi-Kool เองกับทางร้านค้าเองผมว่าดูแลค่อนข้างดีครับ
โอ้อืม
ไม่มีปัญหาอะไรต้องเทียบกันว่าคุณภาพเมื่อเทียบกับราคาที่จ่ายคำว่าถูกแต่ละคนฟิล์มที่อาจจะ no brand ไปเลยอันนี้ผมมองว่าอันนี้คือถูกแบบไม่มีเหตุผล
อืม
แต่ถ้าถูกแล้วได้แบรนด์มาตรฐานด้วยแล้วสินค้าเป็นที่ยอมรับในวงกว้างในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็เจออันนี้ผมมองว่าไม่ได้เรียกว่าถูกว่าผลเราเรียกว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายมากกว่าจะให้ตัว Super Hi-Kool Beyond Ceramic ครับ
อืม
เป็นรุ่นที่ถือว่าคุณภาพดีค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับราคาที่จ่ายนะครับเรื่องการกันความร้อนนะครับบอกเลยครับว่าตัวนี้ก็ทำได้ดีมากๆเหมือนกันแล้วก็เรื่องความใสความเคลียร์แล้วก็ความเข้มที่มีหลายเฉดหลายระดับให้ลูกค้าเลือกเนาะก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆคนได้ดีเหมือนกันครับ
โอ้โหขอบคุณมากค่ะจะบอกว่าไม่ใช่แค่ Beyond นะคะคุณผู้ชมเร็วๆนี้ Hi-Kool และ Super Hi-Kool กำลังจะออกสินค้าใหม่เป็นซีรีส์ที่ต่อเนื่องจาก Beyond Ceramic อยู่ภายใต้แบรนด์ Super Hi-Kool คุณผู้ชมสนใจอยู่แถวเกษตรนวมินทร์มาถามคุณเจมส์นะว่าเป็นสินค้าตัวไหนเพราะว่าแว่วๆว่าคุณเจมส์จะเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย
ได้ครับผมยินดีครับมาตรฐานงานสินค้าที่เอาออกไปผมจะดูแลเองนะครับถ้าเกิดมีปัญหาเรายินดีดูแลลูกค้าหรือแม้กระทั่งตัวสินค้าเองมีปัญหานะครับก็จะมีทางแบรนด์ทางบริษัทไฮคูนะครับก็เป็นผู้
อืม อืม
support ก็หลักๆเราก็ทำสื่อโปรโมทเนาะทางช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับทาง TikTok นะครับแล้วก็จะดำเนินการจุดนี้อยู่เหมือนกัน
เซลล์เราเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับดูแลดีมากนะครับรวดเร็วทันใจนะครับสั่งอะไรก็ได้อย่างนั้นเลยตัวช่วยส่งเสริมลูกค้าออฟไลน์เนาะก็คือผ่านไปผ่านมาลูกค้าขาจรที่ช่วยดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาแวะมาสอบถามสินค้าของเราได้ดีนะครับโดยเฉพาะป้ายไฮคูที่ค่อนข้างเด่นอยู่หน้าร้านก็ช่วยดึงดูดลูกค้าเส้นถนนใหญ่ได้ดีเหมือนกัน
อืม อืม ถ้าจะบอกว่าถูกแล้วไม่มีคุณภาพย้ำนะคะว่าไม่ใช่ Hi-Kool แน่นอน
เราเองก็ยังยืนมาตรฐานสำหรับการดูแลลูกค้าก็ยังมีลูกค้าให้ผลตอบรับพยายามดึงโปรโมชั่นดึงดูดลูกค้ามาแต่ละที่นะครับซึ่งเราเองก็มีเหมือนกันนะครับ
อืม ต้องถามว่าวันหนึ่งเวลาแน่นๆคนเยอะๆร้านแน่นๆนี่ติดไปกี่คันคะ
ห้าถึงเจ็ดคันได้ครับ
อือืม
ก็แล้วแต่ไซส์ของรถในวันนั้นเนาะ
ถือว่ายอดเยี่ยมเลยค่ะคุณผู้ชม Super Film เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกบนถนนเกษตรนวมินทร์นะคุณผู้ชม
ทางร้าน Super Film ของเรานะครับณวันนี้มีให้บริการอยู่ทั้งสองสาขานะครับก็จะมีที่เกษตรนวมินทร์นะครับติดต่อทางเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับแล้วก็สาขาลาดพร้าววังหินนะครับติดต่อ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สี่ นะครับแล้วก็เดือนหน้านะครับเราจะให้บริการในสาขาบางนาสวนหลวงเพิ่มเติมเป็นสาขาที่สามนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อทางช่องทางออนไลน์นะครับเราติดต่อได้ที่ Facebook นะครับเพจ Super Film ก็จะมีระบุแยกเป็นสาขาไปเลยนะครับมีสามสาขาณวันนี้นะครับแล้วก็ทาง TikTok นะครับ Super Film นะครับลอง search ดูเจอได้ครับผมยังไงฝากลูกค้าแวะเวียนเข้ามาใช้บริการได้ครับ